ไปดูเรื่องเศรษฐกิจกันนะคะ เรื่องเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมพร้อมนะสำหรับการเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปกนะแต่ว่าในระหว่างนี้มันก็มีการประชุมระดับรัฐมนตรี
ครับ
เกิดขึ้นอยู่เนืองๆนะคะ โดยคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกของรัฐบาลนะคะ บอกว่าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวเอเปกครั้งที่ สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นเมื่อ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะถือว่าเป็นเวทีหนึ่งของการประชุมเอเปกที่สำคัญที่จะสร้างโอกาสร่วมกันในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะโดยในการประชุมในครั้งนี้ค่ะไทยผลักดันใน สาม ประเด็นหลักนะคะหนึ่งคือการส่งเสริมการค้าการลงทุนเสรีและการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค สอง คือการส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยผ่านการจัดตั้งกลไก เอเปก Safe Passage Task Force แล้วก็ สาม การส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมในเอเปกนะคะส่งผลสำเร็จจนเกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมโดย การประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะคะถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะรัฐบาลนั้นมุ่งสร้างความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมพร้อมร่วมมือกับทุกเขตเศรษฐกิจในการดูแลทรัพยากรฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวหลังจากโควิดให้คงอยู่อย่างสมดุลยั่งยืนและฟื้นกลับคืนมานะคะซึ่งการประชุมแบบนี้ระดับโลกที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเอาละนอกจากเราจะได้นำเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องและสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยแล้วเนี่ยอีกมุมหนึ่ง เราได้มีโอกาสในการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรม
ครับ
ความเป็นไทยของเราด้วยเพอนั้นไปเห็นใน Twitter ของท่านหนึ่งอะนะคะที่ได้มีการนำเอาของที่ระลึก
อืม
ที่ทางเราได้มีการจัดเตรียมให้กับรัฐมนตรีที่มาประชุมในงานเอเปกเนี่ยนะคะอันเนี้ยเขาบอกว่าจากท้องนาสู่สากลจากชุมชนสู่เอเปกนี่เป็นกระเป๋าเสื่อกกค่ะจากตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมและถูกเลือกมาเพื่อที่จะมอบให้กับรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ยี่สิบเอ็ด ประเทศในการประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้น และกระเป๋าสวยมากสวยมากเลยค่ะนะคะเนี่ย
อ๋อ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีนะที่ผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เหมือนสโลแกนที่คุณอ่านน่ะจากท้องนาสู่สากลนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออมันก็จะได้ไปเผยแพร่แล้วเขาเอาไปใช้เขาก็โอ้นี่จากไทยแลนด์นะโอ้สวยจริงๆเลยเนี่ยรัฐมนตรีที่เป็นผู้ชายมาประชุมเนี่ยนะ
ต้องให้ภรรยาสิคะ
เอาให้ภรรยาภรรยาชอบเดี๋ยวมาเที่ยวเมืองไทยไปหาซื้อ
<laughs> เออ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นผลดีอีกประการหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พูด